มีหลายคนถามมาที่พี่เอมากมายนะครับว่าอยากให้พี่เออธิบายวิธีที่โลกกำลังจะจัดการสู้เอาชนะวิกฤตโควิดนะครับวิธีนี้เรียกว่า System Dynamic ก็คือระบบที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา อย่างเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสเนี่ยแหละครับมันเกิดขึ้นทุกวินาที เริ่มจากตัวแปรก่อนนะครับ ตัวแปรที่สำคัญมากที่สุดก็คือจำนวนผู้ป่วยโควิด -19 อีกตัวแปรสำคัญนะครับก็คืออัตราการหายป่วย และที่สำคัญก็คืออัตราการติดเชื้อเนี่ยแหละครับคือหัวใจของวิกฤตจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นก็มีการรักษาใช่ไหมครับถ้าเกิดมีการหายป่วยมากขึ้น ก็ทำให้อัตราการติดเชื้อน้อยลงผู้ป่วยก็น้อยลง ทีนี้จะทำยังไงให้อัตราหายป่วยมันทันการแล้วครับ ก็มาจากเรื่องของศักยภาพการแพทย์ และศักยภาพทางการแพทย์มาจากไหนล่ะครับ ก็มาจากกำลังทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนบุคลากรจำนวนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมีอัตราการหายป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ อัตราทางการแพทย์มันก็มีเหลือไปช่วยคนอื่น พอมีเหลือไปช่วยศักยภาพก็มากขึ้น ก็จะทำให้เร่งให้อัตราการหายป่วยมันมากขึ้นมากขึ้น สิ่งที่ต้องทำก็คือยกระดับกำลังทางการแพทย์ต้องเพิ่มอุปกรณ์ หมอ พยาบาล เตียง โรงพยาบาลสนามใช่ไหมครับ ยิ่งมีมากเท่าไหร่ศักยภาพการแพทย์ก็เพิ่มมากขึ้น โอกาสที่จะทำให้คนหายป่วยก็เร็วขึ้น โอกาสที่จะกลับไปเผยแพร่เชื้อมันก็ไม่มี เมื่อมีอัตราการแพร่เชื้อมากขึ้นกราฟนี้แบบชันอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ มันเกิดความกดดันต่อนโยบายรัฐต้องจัดการ work from home เมื่อมี work from home มากขึ้น ก็จะทำให้อะไรครับ คนติดเชื้อ น้อยลงใช่ไหมครับ ตรงนี้ถ้าเกิดทำสำเร็จอัตราการติดเชื้อมันก็น้อยลง แต่ยังมีประเด็นนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเขาว่ามีคนที่ติดเชื้ออาจจะเกินกว่า 40% ไม่รู้ตัว และตัวเองก็ยังดูเหมือนแข็งแรงอยู่ ถึงแม้อยู่ที่บ้านก็ยังแพร่เชื้อให้คนรอบๆตัวเองได้ เพราะงั้นวันนี้ตรวจสิครับ การตรวจมากขึ้นเท่าไหร่ คนติดเชื้อก็น้อยลงเท่านั้น วันนี้ทุกที่ทั่วโลกพยายามที่จะทำเครื่องวัดหรือตรวจให้รู้ว่าใครติดเชื้อ ถ้าเกิดวันนี้ทำตรงนี้สำเร็จอีก ก็จะช่วยลดคนติดเชื้อที่เขาไม่รู้ตัว ก็ลดอัตราการติดเชื้อได้ สุดท้ายแล้วทำสองอย่างนี้พร้อมกัน ก็จะทำให้อัตราการหายป่วยเพิ่มขึ้น อัตราการติดเชื้อลดลง ผู้ป่วยโควิดก็จะลดลง เขามีสมการที่ใช้กันทั่วโลกนะครับ R0 ตัวนี้ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ R0 เท่ากับอัตราการติดเชื้อหารด้วยอัตราการหายป่วย ต้องทำตัวนี้ให้มากตัวนี้ให้น้อยถูกไหมครับ ตัวนี้ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เราพ้นวิกฤตได้เร็ว ลดอัตราการติดเชื้อ เพิ่มอัตราการหายป่วยเท่านั้นไม่พอนะครับ ยังมีปัจจัยหนึ่งซึ่งยังไม่เกิดขึ้นและคนรอมากก็คือวัคซีนครับ ตรงนี้นะครับหน่วยวิจัยในสถาบันระดับโลกพยายามครับ แต่ว่ามันไม่ได้มาง่ายๆนะครับ เห็นไหมล่ะครับ เรื่องนี้ทั้งหมดเราสามารถอธิบายได้ในหนึ่งหน้าเท่านั้นเองครับ